สวัสดีครับผมวันนี้ผมไป ได้มีดหมอมานะครับ เป็นรุ่นผ่าปลานะครับ100 ปี ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นจัดสร้างในปี64นะครับ ก็ไป ปิดของ เพื่อนๆในกลุ่มมานะครับ เขารับประกันให้นะครับว่าแท้นะครับ เป็นมีดหมอรุ่นนี้น่าจะเป็นทางลูกศิษย์นะครับ เป็นผู้จัดสร้างถวายหลวงพ่อนะครับ นะ ชื่อว่ารุ่นผ่าปลานี่แหละนะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ <laughs> นะครับนะชื่อว่ารุ่นผ่าปลานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ผมได้ เลขอะไรมา เขาจะมีให้ลุ้นนะรู้สึกว่าจะลุ้นด้วยนะ ลุ้นเลขนะครับ นี่นะครับ ตัวด้ามฝักก็จะเป็นแบบนี้สวยนะผมมองว่าไม่ใหญ่นะ ทำไมกล้องไม่ค่อยซูม นี่ ไม่ค่อยใหญ่นะครับนะเล็ก ใบมีดนะครับ ใบมีดเนี่ย ตัวใบมีดนะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับ รวมด้ามฝักด้วยก็ขนาด5 นิ้ว นะฮะ ไปปิดของเพื่อนๆในกลุ่มมานะครับนะ เขาการันตีให้ว่าแท้นะครับ เพราะส่วนตัวผมเองมีดหมอเนี่ย เขาทำออกมาน้อยก็จริงนะครับแต่ ของเก๊ก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ของเก๊ก็เยอะเหมือนกันนะครับ ในใบรายการนะครับมีดหมอขนาด 2.5 นิ้วนะครับจัดสร้างอยู่ที่ 1,999 เล่มนะครับนะ ถือว่าน้อยนะครับนะตีว่า 2,000 นะครับตีว่า 2,000 เล่มนะครับถือว่าน้อยนะ ผมชอบเลยแหละ ผมชอบเล่มเล็กๆนะผมไม่ชอบเล่มใหญ่นะครับนะ เดี๋ยวไปดูใบมีดนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนี่นะครับ นี่นะฮะ หมายเลข525นะครับ ก็จะมีร่องเลือดอยู่ตรงนี้นะครับนะร่องเลือดนะฮะ เขาเรียกว่าร่องเลือดนะเรียกตามเขานะครับผมนะ สวยดีนะครับเล็ก โอเคเลยแหละครับผมชอบแบบนี้นะ ผมไม่ค่อยชอบเล่มใหญ่ๆนะฮะ เดี๋ยว ชมกันฝั่งนี้ เขียนคำว่าหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน2564นะครับ รุ่นผ่าปลา100 ปีนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะผมไม่รู้นะตรงนี้นะตรงนี้เนี่ยตรง ที่มือผมชี้อยู่ตรงเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเกลียวเชือกนะครับเป็นเกลียวเชือกนะ แล้วก็มีร่องเลือดอยู่ตรงนี้นะฮะร่องเลือดนะครับ สวยดีนะ ผมชอบนะครับนี่ ชอบสวยดี นะครับผมนะ ก็ ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ ใบมีดนะครับ ใบมีดขนาด 2.5 นิ้ว รวมด้านจับแล้วจากขนาด 5 นิ้วนะครับ จากขนาด 5 นิ้วนะฮะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบที่เพียงเท่านี้นะครับนะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็ขอคนละ1ไลค์นะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ